พี่ณเดชน์นะคะ ก็คว้ารางวัลจากนิตยสาร Secret นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ออกงานนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตด้วยความสัมพันธ์ แล้วก็มีเรื่องเมาส์มอยที่เขาบอกว่าณเดชน์แบบทิ้งตุ๊กตาโอ้นี่นะคะ พี่เบียร์มาแต่เช้าเลยณเดชน์ทิ้งตุ๊กตาแฟนคลับไว้ที่สนามบินนะคะ ซึ่งเดชน์บอกว่าไม่ได้ทิ้งลืมเอาไว้ด้วยรวมทั้งอัปเดตละครนะคะ ใครเป็นแฟนคลับ NY เดี๋ยวได้เช็คเรตติ้งกันแน่นอนค่ะ เห็นณเดชน์เสร็จปุ๊บก็ต้องไปพี่เอศุภชัยค่ะ เมื่อวานออกงานครั้งแรกนะคะ ที่เซ็นทรัลปิ่น
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมารับรางวัล Secret Idol ครับผมก็เป็นรางวัลที่
ค่ะ
ผู้อ่านนิตยสารนะครับ Secret ได้ร่วมกันโหวตเข้ามานะครับผมจริงๆแล้วก็ เป็นเหมือนกับตัวแทนของเยาวชนคนไทยนี่แหละครับผมในเรื่องของการ ดำรงไว้ซึ่งของวัฒนธรรมประเพณีของพระพุทธศาสนาไทยครับผม
เออ ก็ต้องถามความรู้สึกแหละว่าแบบต้องดีใจอยู่แล้วแหละแต่นอกเหนือจากความดีใจอะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจครับ จริงๆแล้ววันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมแบ่งปัน ธรรมะนะฮะความรู้ความคิดเห็นในเรื่องของธรรมะเกี่ยวกับ วัยรุ่นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในวันนี้กับ สมาชิกนิตยสารแล้วก็ผู้คนที่สนใจในวันนี้ก็ดีใจครับดีใจวันนี้คนก็มาร่วมบุญกันเยอะเหมือนกันครับเพราะตอนเช้าก็มีตักบาตรตอนเช้ามีตักบาตรเหมือนกัน
เออ ใช่ไหม
แล้วเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่แบบสนใจธรรมะเข้าวัดเข้าวาอยู่เป็นประจำ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าได้คุณแม่ครับผมคุณแม่เนี่ยพาทำบุญบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นบุญพระป่าบุญกฐินบางทีก็ไปวัดตักบาตรฟังธรรมไม่เฉยเป็นนมัสการพระอาจารย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็ได้คุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
โอ้แม่ดีใจครับแม่ดีใจครับผมดีใจผมเองก็ดีใจฮะ ครับผม
นี่
ล่าสุดเราก็เพิ่งไปมาเหมือนกันไปทำบุญ
อ๋อใช่ครับไปพระป่า ที่วัดภูกระแตวัดป่าจันทรมณีครับผม
หรือว่าคิวบุญเราแน่นเอียดเลย
ก็มีเรื่อยๆฮะปีหนึ่งอาจจะสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
อย่างวัยรุ่นช่วงนี้ก็ห่างวัดนะณเดชน์อยากจะบอกอะไรวัยรุ่นในฐานะเราก็เป็นตัวแทน ด้วย
ก็ยังไงซะเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนได้ทิ้งเรื่องของพระพุทธศาสนาไปนะครับผมว่าจริงๆแล้วหนทางสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะวิ่งเข้าหาก็คือเรื่องของ พระพุทธศาสนาเจอผีก็สวดมนต์เห็นไหมฮะก็ไม่ต่างกันเจอปัญหาก็บางทีก็เข้าวัดนะฮะ
ค่ะ
เข้าวัดอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้จิตใจผ่อนคลายมากขึ้นบางคนเนี่ย สอบอย่างเงี้ยครับบางคนจะสอบก็สวด พระพุทธคุณสวด พาหุงอย่างเงี้ยฮะก็ทำให้ตัวเองมั่นใจในการสอบมากขึ้นแล้วบางคนก็ประสบความสำเร็จมาอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืมนี่
ถามถึงละครเรื่องใหม่นิดนึง
เออ
ละครเรื่องใหม่นะฮะสำหรับ
เข้าละครกันนะ
จริงๆแล้วชื่อว่าลมซ่อนรักนะฮะลมซ่อนรักนะครับผมก็เป็นทางพี่แหม่มเป็นผู้จัดนะครับในครั้งนี้
เออซ่อนรักจริงหรือเปล่า
ซ่อนรักจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามชมเพราะเรื่องนี้ก็เล่นเป็นฝาแฝดด้วย
อ่า
ก็เรียกได้ว่าครั้งแรกครับน่าจะหนักเหมือนกัน
ท้าทายไหมสำหรับ
ท้าทายมากครับผมเพราะว่ามันต้องเล่นให้ต่างนะครับ
อืม
ก็ยากแต่ว่าก็น่าสนใจดีถ้าทำได้ก็เป็นเครดิตไปอะไรเงี้ย
ทำการบ้านเยอะไหมงั้น
ทำการบ้านเยอะไหมต้องดูที่เวลานะเพราะว่า
อืม
ไหนก็จะ รอยรักหักเหลี่ยมตะวันด้วยอะไรเงี้ยรอยฝันตะวันเดือดเนี่ยก็จะเริ่มเปิดอีกสักประมาณนี้ครับวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปถ่ายแล้ว
ค่ะ เออก็
ประกบคู่กับสาวคนไหนคะ
นะคะ
เรื่องนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับสำหรับเรื่องใหม่ยังไม่แน่ใจว่านางเอกเป็นใคร
เออ
ไม่แน่ใจนะอาจจะใช่ก็ได้ครับ
สองคนเลยนางเอก
นะฮะ
ฝาแฝด
น่าจะใช่นะฮะ
แฝดนี้เราทั้งดีทั้งร้ายหรือเปล่าแฝด
เดี๋ยวหายุ่งเลยนะ
เรื่องนี้ที่เราได้รับ
แฝดนี่เป็นดีกับดีหมดเลยครับ
อ๋อดีอะดี
ใช่
อะไรอย่างนี้เอออ๋อเออแล้วอย่างนี้เราต้องไปดูหรือไปศึกษากับพี่ๆที่เคยเล่นบทแฝดมาบ้างไหมหรือว่ายังไง
ดีกับดีหมดเลย ก็อาจจะต้องมีปรึกษาบ้างหรือว่าอาจจะไปดูแบบว่า งานเก่าๆของพี่นักแสดง
อืม อืม
แต่ละคนอะไรเงี้ยครับผม
กลัวไหมว่าแบบเราจะเล่นไม่ผ่านหรือเล่นไม่เข้าอะไรเงี้ยกลัวไหมสำหรับตรงนี้
ก็ นิดนึงฮะนิดนึงก็อาจจะมีกังวลบ้างเลยครับแต่ว่าก็มีอะไรผมก็คงจะถามผู้กำกับนะว่าอย่างนี้โอเคป่ะพี่มันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม
เป็นแฟนหล่อทั้งสองหล่อเลยหรือว่า
น่าก็ลองติดตามดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับ character สอง character นี้ใช่
เออ จบเรื่องงานเสร็จมาต่อเรื่องแฟนคลับที่มีข่าวในพันทิปในอะไรที่ตุ๊กตาโดเรมอนอะไรอย่างนี้
ครับผม อ๋อครับได้ครับ ครับผม
บอกว่าณเดชน์ไม่สนใจทิ้งเขาเรียกให้มาเอาก็ไม่เอาอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วสำหรับเรื่องโดเรมอนนะฮะวันนี้ก็ได้พูดแล้วก็โดเรมอนเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรครับเป็นจริงๆเป็นเรื่องเล็กมากแต่ว่า
อืม
คือรับมาแล้วแต่ว่าลืมไว้บนเครื่อง
อืม อืม
แล้วผมไม่ได้เป็นคนที่พูดอะไรเลยก็เป็นพี่ผู้จัดการเพราะวันนั้นก็ดึกแล้วก็รีบจริงๆนะครับผมว่าตอนเช้าก็เดี๋ยวมีงานต่ออะไรด้วย
อืม อืม
แค่ตอนนี้ก็หลังจากวันนั้นก็ได้โทรไปที่สายการบิน
อืม
แล้วก็เขาก็ได้ส่งกลับมาที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อืม เออตกใจไหมพอมันมีแบบมาเขียนว่าเราอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบทั้งๆที่เราก็โทรกลับไปขอคืนอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คงตกใจไหมก็นิดนึงนะฮะ
อืม
ก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผม
อืมคราวหลังจะลืมอีกไหมคะหรือว่าต้องตรวจสอบอย่างดี
อันนี้ไม่ คราวหลังจะลืมไหมเนี่ยผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์มากกว่านะฮะว่าจะลืมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้จงใจลืมครับผม
เออ
เหตุการณ์วันนั้นมันวุ่นวายหรือว่ายังไงฮะที่มันถึงตกไว้วันขึ้น
ทำให้เราต้องระมัดระวังอีกไหมเออ
ไม่ครับจริงๆแล้วของก็เยอะเหมือนกันวันนั้นอะไรเงี้ยใช่
ทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นในการตรวจสอบก่อนลงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คงต้องนิดนึงด้วยนะครับผมใช่
อืมอืมอืม
มีเคลียร์มีง้อกันไหมคะเห็นแฟนคลับเขางอน
เออ เออ
ก็ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ง้ออะไรนะครับผม
อืมเออ
ครับก็ขอโทษน้องคนนั้นด้วยแล้วกันนะฮะ
เออ เออ
ไม่เป็นไรได้รับแล้วได้รับกลับมาแล้ว
แต่หลายๆคนก็ค่อนข้างมองณเดชน์ในทางบวกคือว่าก็กล้ายอมรับว่าณเดชน์ลืม
ก็จริงๆก็ลืม <laughs> จริงๆก็ลืมครับผมใช่ก็ไม่ได้มีอะไรใช่ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ได้ไม่รับไม่ได้ปฏิเสธอะไรครับผม
เออ ทุกคนมีสิทธิ์ลืมกันได้ว่างั้นอะไร
จริงๆผมก็ลืมกันเยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าใครจะถูกตั้งคำถามขึ้นมาแค่นั้นเองอะไรเงี้ยฮะ
ก็เห็นเขายืนยันว่าเราพูดว่าผมไม่เอาแล้ว
อันนี้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนจะ ตัดสินใจจะมองจะอะไรก็อันนี้ผมก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะว่า โลกอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างไวแล้วก็ค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
เวลาเราได้ของขวัญ เราเอาไปเก็บไว้ตรงไหนคะณเดชน์
ก็จะเก็บไว้ที่กรุงเทพด้วยครับผมตอนนี้ซื้อบ้านอีกหลังเพื่อเก็บของขวัญจากแฟนคลับแล้วฮะ <laughs> เพราะไม่มีที่เก็บแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะ ขออนุญาตแฟนคลับแล้วไปบริจาคด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาแม่กลับขอนแก่นไปเนี่ยก็จะ
อืม
แม่ก็จะขนไปที่นู่นด้วยบางทีก็ไปตั้งไว้ที่อพาร์ตเมนต์ไปตั้งไว้ที่บ้านไปแขวนไว้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่านี่
นี่ซื้อบ้านเก็บจริงเหรอหรือว่าไง
พูดเล่นพี่พูดเล่น
ก็ซื้อบ้านไว้อยู่สิ
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้คุยทิ้งแบบไร้เหตุผล
ไม่ครับไม่ครับ
เออ วันก่อนถามน้องยาย่าน้องยาย่าก็ช่วยยืนยันนะเดชน์ว่าพี่ณเดชน์ไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างนี้
โอ้ขอบคุณครับ ครับผม
เออ รู้สึกน้องเขาจะรู้ใจนะ
อ๋อ ครับขอบคุณยายามากครับผม
เห็นล่าสุดไปไหว้คุณแม่ด้วย
เออ
อ๋อครับผมใช่ใช่ครับใช่
อืม
มีฝากตัวอะไรหรือเปล่าหลายคนเขาแซวีว่าไป
ไม่ม ฮะก็เหมือนกับน้องน้องก็ ก็เรียกว่าเคารพในตัวคุณแม่แก้วด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
อืม แล้วตัวณเดชน์เองอะไปแบบได้มีไปกราบคุณแม่ยาย่าไหม
ก็มีครับผมแต่เป็นทาง message อะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่า แล้ววันเกิดคุณแม่ แม่ยาย่าที่ผ่านมามีให้ของขวัญอะไรไหมเอ่ย
อ๋อไม่ได้ให้ครับไม่ได้ให้
อืมนะ
มีอวยพร
ไม่มีอะไร
ไม่ได้มี
อ่ะโอเคเลยเนาะ
ครับผม
พอแล้วนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอ เคครับผมขอบคุณครับ